สวัสดีครับมาพบกับช่องช่างยนต์สไตล์บ้านๆนะครับผม ในคลิปนี้ก็มาเบิ่ง 1.9 อีกนะครับผมอันนี้ก็มากับ ระบบแอร์นะครับผมแอร์บ่เย็น คันนี้ก็ได้นะครับแอร์บ่เย็น อันนี้ก็เจ้า บอกว่าคือเฮ็ด ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยน แผงฮ้อนแผงคอยฮ้อนแล้วก็เปลี่ยนคอมมาแล้วนะ เปลี่ยนวาล์วมาแล้วนะครับแต่บ่เย็นนะครับผม ส่วน เกวัตเนี่ยไอตัวเนี้ยน้ำยาเนี่ย ก็ อยู่ในเกรดที่แบบว่าบ่เบิดนะบ่ขาดนะครับ บ่ขาดแต่ ผมลองปล่อยนี่อันแรงดันออกเบิ่งเนี่ยมันบ่มีเหมือนแบบบ่มีสาร เป็นน้ำยานะเป็นสีขาวๆมีแต่ลมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลื้อ ตู้ด้านในเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นอย่างมันคือบ่เย็นนะครับคือว่าแบบก็เจ้าเติมยาไปคือหัวก็เฮ็ดไปนะหัวก็เฮ็ดไปประมาณ เป็นเดือนนึงนี่แหละ นะครับ ทีนี้ก็กลับมาแบบบ่เย็นคือเขาบ่เย็นบ่ฉ่ำนะครับ เวลารอบสูงๆเนี่ยค่อยเย็นนะครับเวลาเขาขับแลนค่อยเย็นนะครับก็เหมือนแบบน้ำยามันขาดอะเนาะ เหมือนน้ำยามันขาด มีแต่ลมในระบบเนาะเหมือนแบบว่ารถจอดโดนๆอ่ะบางที ก็เหมือนมีแต่ลมในระบบน้ำยาบ่มีจริงไหม มันก็มีนะครับเกิดขึ้นได้นะครับผม ในเฮาก็มาลื้อข้างในเลย เลือกกับประมาณนี้ต้องลื้อคอนโซลออกนะครับ ตัวก็ ฝุ่นคักแบบนี้แหละ เฮาต้องลื้อคอนโซลออกเพื่อจะเอาตู้ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตู้น้อยเนี่ยออกนะครับแต่ว่ามันต้องยกมาทั้งหมดยกคอนโซลออก ถามว่าลื้อยากบ่มันลื้อบ่ยากหรอกครับ แค่ เวลาลื้อเวลาเฮาแค่แบบ ใช้ความเข้าใจใส่ความ ชำนาญนะมือมัน แล้วก็ เอามันออกมานะครับผมเพื่อจะได้เปลี่ยนข้อยินข้างใน เดี๋ยวผมจะการลือก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า ข้อเย็นเนี่ยเป็นสภาพแบบไหนเนาะ หลังจากที่แบบเฮาเริ่มรื้อเนี่ยมันก็จะมีมดตัวแดงๆตัวแดงๆน้อยๆน่ะตัวน้อยๆที่กัดเฮาแล้วโปอ่ะ ตัวน้อยๆแดงๆอ่ะอยู่ในรถเนี่ย ปรากฏว่าผมเห็น หลายอยู่นะครับ ช่วงนี้หนาฝนเนาะ เนี่ยมันไตอยู่แถวเนี่ย นะครับช่วงนี้นะฝนมันก็อาจจะขึ้นรถได้นะครับรถค่อยขี่เป็นไปได้ว่า มดแดงจะ อาจจะไม่ได้ทางได้หนีนะครับผม เดี๋ยวผมจะการเลิกก่อนแล้วกัน เอาภายในกันนะครับ ภายในกัน พูดถึงว่าตู้พวกของมันยังไงนะครับคือว่าก่อนไม่แบบ บ่มีหยังซับซ้อนหยังมา ซับซ้อนใน เอาน็อตหลายน็อตแบบเขายิงตู้ไว้หลายคือพี่โก้อะน็อตที่ตัวนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะใส่อันเป็นกิ๊กล็อกนะครับของวิโก้ ยิงยังเดียว น็อต ไปยิงไว้ สภาพ ปีกแมงเม่า เต็มไปหมดเลย โอ้โห เหมือนจะรั่วนะครับ โอ้มันหัวนะครับผม โอ้เหี้ย มันรั่วนะครับ มันบ่ค่อยเย็นเพราะว่า มันหัวเนาะเติมไปมันก็ซึมออกต่อแรงดันมันบ่หาย <laughs> อันนี้ก็ได้นะครับผม อ่ะไปจัดการ ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ครับก็จัดการ อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผม ทำความสะอาดเรียบร้อยก็มันบ่มาเยี่ยมมาได้เพราะว่าเหมือนจะมันโดนสีอ่ะโดนอย่างมาบุมันเป็นคราบๆอยู่นี่มันล้างบ่ออกนะผม เหมือนสีประมาณนั้น ส่วน ข้อเย็นนะครับผมก็ซื้อมาเนี่ย สั่งมาเรียบร้อยนะครับผม ว่าวเท่ากับใส่ตัวเก่านี่แหละ วาล์วก็วาล์วเทียมมาแหละครับผมก็ เฮ็ดตามงบเนาะ ก็ บ่ได้เค้น ลูกค้าว่าต้องเอาแท้ต้องเอาอย่างเดียวนะแต่ว่าเราจะ แนะนำอยู่แล้วนะอันพวกนี้มันก็ได้เป็นปีอยู่แล้วแหละ เป็นปีก็ อยู่ที่ว่าเราจะรักษาความสะอาดได้ส่ำใดอะเนาะถ้าผู้ใดบ่รักษาความสะอาดก็ปีเดียวครับปีเดียวหัว ถ้าเกิดผู้ใดแบบว่ารักษาความสะอาดก็คือ ได้2-3 ปีสบายๆแล้วเนาะ อยู่ที่การใช้นะครับ ถ้าแบบว่า การที่แบบว่าคำว่าบ่รักษาความสะอาดก็คือ บ่เบิ่งกรองอ่ะ มันจะมีกรองอยู่แล้วเนาะ รถเนี่ยรถตัวใหม่ๆอ่ะซุมื้อมันจะมีกรองดักขี้ฝุ่นอยู่แล้วอยู่ช่วง แถวอัน blower นะแถวพัดลมมันนั่นแหละนะครับผม ถ้าเกิดผู้ใดบ่รักษาก็คือมันจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับผมขี้ฝุ่นเข้าไปเกาะแบบเนี้ย มันจะเฮ็ดให้ตู้เฮามันผุนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็น ของติดรถมานั่นแหละนะครับ เนี่ยมันจะเป็นภาพแบบเนี้ย มันจะเฮ็ดให้ความชื้นสะสมที่นี่มันก็สิ เฮ็ดให้ผุนะครับผม เอามานั่น ก็ขึ้นอยู่กับเฮาใช้งานกันนะครับผม ของแพงของหนา นะครับก็ถ้าเฮาบ่รักษากับ อยู่บ่ได้โดดเก่านะครับผม เดี๋ยวผมจะการประกอบก่อนนะครับ ถามว่าในคลิปเนาะเขาเจ้าเม่นมาถามว่าเป็นหยังเขาบอกค่าแรง บอกบ่ได้หรอกครับค่าแรงเดี๋ยวผมจะ ถูกด่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเฮ็ดแพงเฮ็ดถูกอีกนะครับผม เอ้า เดี๋ยวประกอบก่อนแล้วกัน ประกอบเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ อยู่ในขั้นตอน กำลังแวกอยู่นะครับ แวกดูดอากาศออกอยู่นะครับดูดอากาศออกในระบบ ขั้นตอนการดูดอากาศในระบบออก โอเคนะครับ ว่าดูดไปประมาณสัก10 กว่านาทีได้มั้ง เนี่ยเขาก็ดูดให้อากาศเนี่ยมันลดลงมาเนี่ย เข็มเนี่ย ด้านเนี่ยคือว่าเขาดูดจนกว่ามัน จำอ่ะ คันว่าจำแสดงว่ามันหัวนะคันว่าสุดเนี่ยขีดเนี่ยทางเนี่ยนะ เราต้องดูดให้มันลงมาขนาดนี้เข็มประมาณเนี่ย ถ้าเขาปิดเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดเข็มมันเด้งครับแสดงว่าในระบบหัว เนี่ยผมปิดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันเด้งครับ ตีขึ้นมาเสียแสดงว่าถ้าเกิดมันลดลงมาเรื่อยๆแสดงว่าเข็มคือว่าในระบบมันหัวแต่อันนี้ผมเช็คแล้วล่ะ ว่าหัวดอก เพราะผมเอา ลมเช็คแล้ว ถ้าผู้ใดว่ามีเครื่องอัดลมก็ เขาก็ต้องเช็คแบบนี้แหละ ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะได้เติมน้ำยานะครับผม การเติมน้ำยาเขาก็ไล่ให้ อากาศในท่อเนี่ยท่อเหลืองๆก็บ่หลายดอกแค่ให้มันเป็น standby ทานะ มาทาก็คือแค่เขาก็เปิดเขาอย่างเดียวที่นี่ นี่มันสตาร์ทนะเปิดซื่อๆเปิดให้มันเข้าไปก่อนซื่อๆเดี๋ยวเขาค่อยเติม เอาเลย แล้วเราเปิดเนี่ยข้อมเข็มมันก็จะเด้งลงมา ผมก็จะเติมอยู่ในระดับประมาณเกือบๆ40นี่แหละ ถ้านี่ก็ถ้าแรงดันเนี่ยส่วนมากมันก็สิอยู่ประมาณ เกือบ200เนาะ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวถ้าให้มันลงมาก่อน อ่ะมานั่งมองภายในกันครับผม หลังจากที่เฮาเติมน้ำยาอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะแพ็คเรียบร้อยเฮาก็ มาพอน้ำยาได้ระดับแล้วเฮาก็ อันนี้ผมก็มานั่งเบิ่งระบบเย็นความเย็นข้างในนะครับผม โอเคครับผมเย็นชุ่มฉ่ำของใหม่แล้วเนาะเสียตังค์แล้วเนาะ ก็ธรรมดาแล้วมันก็ต้องออกมาดี ก็อันนี้ขั้นนี้ก็ ที่แบบว่าระบบมีปัญหาเนาะก็คือเหมือนแบบ คอมมันอ่ะมันไม่ค่อยดีปานใดหรอกนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะตู้อ่ะมันก็หัวทางในเนาะถ้าจะเอาไปเฮ็ดมาใหม่แล้วแหละถ้าจะบอกว่าอาจจะเอาไปเปลี่ยนคอมมาใหม่ คอมมือสองนะครับ ถามว่าคอมมันก็ดีว่ามันไม่ค่อยดีหรอกคอม 1.9 เนี่ยมือสองก็ได้นะครับผม ถ้าให้ดีก็คือเอาของใหม่เลยเพราะว่าเป็นคอมที่มีแบบว่ามันอ่อนแอมากนะคอมก็ได้คอมของ 1.9 เนี่ยคอมตัวน้อยๆเนี่ย โดยที่แบบว่าถ้าเกิดทำงานหนักๆหรือว่าไถงานหนักๆเนี่ย โดยที่แบบ รถบ่ได้นั่นเนี่ยคอมมันรู้สึกมันจะไปเร็วอะที่ผมเห็นเนาะ มันเป็นคอมแบบใบมีดแบบหมุนจังไดเราอธิบายให้เข้าใจแบบไหนล่ะ มันก็เหมือนจะ บ่ค่อยทนอ่ะ <laughs> สั่งในอันบ่ค่อยดีปานใดเอ้านะครับผมในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละนะครับ ถูกใจจังไดนะครับกดยกโป้นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพจคลิปแบบนี้ ต่อไปนะครับผม ในคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ